กลับมาพบกับข่าวสารดีๆกับทางสำนักงานจัดหางานจังหวัดนครศรีธรรมราชสำหรับผู้ที่ลาออกจากงานหรือถูกเลิกจ้าง ซึ่งอยู่ในระบบประกันสังคมตามมาตรา 33 สามารถขึ้นทะเบียนขอรับเงินชดเชยกรณีว่างงาน โดยระบบอินเทอร์เน็ตบนโทรศัพท์มือถือ โดยมีขั้นตอนดังต่อไปนี้ค่ะ เข้า Google แล้วพิมพ์คำว่า DOE e-Service เจอเว็บไซต์แรกคลิกเข้ามา จะเจอหน้าจอประมาณนี้สำหรับผู้ที่ลงทะเบียนใช้งานเป็นครั้งแรก เลื่อนลงมาข้างล่าง คลิกคำว่าลงทะเบียนเฉพาะผู้ใช้งานใหม่ หลังจากนั้นจะเจอหน้าข้อตกลงและเงื่อนไขในการใช้บริการ หรือเพื่อพิสูจน์ดิจิตอล ID คลิกข้าพเจ้ายินยอมนะคะ เป็นเครื่องหมายถูกแล้วกดคำว่ายินยอม การพิสูจน์ตัวตนขั้นแรก กรอกเลขบัตรประชาชน 13 หลัก เลือกรูปแบบการพิสูจน์ตัวตนด้วยรหัสหลังบัตรประชาชน คลิกยืนยัน จากนั้นให้กรอกข้อมูลให้ครบตั้งแต่เลขบัตรประชาชน 13 หลัก ชื่อสกุล วันเดือนปีเกิด และรหัสหลังบัตรประชาชน คลิกยืนยัน จากนั้นกำหนดบัญชีผู้ใช้งานและรหัสผ่าน บัญชีผู้ใช้งานแนะนำเป็นเลขบัตรประชาชน ส่วนรหัสผ่าน ขอให้มีทั้งตัวอักษรภาษาอังกฤษและตัวเลข อย่างน้อย 8 หลักขึ้นไป กดยืนยัน จากนั้นจะเป็นการพิสูจน์ตัวตนอันดับที่ 2 คือการยืนยันเบอร์โทรศัพท์มือถือ โดยแนะนำเป็นเบอร์โทรศัพท์มือถือปัจจุบัน กดขอรหัส OTP กดยืนยันหลังจากกรอกรหัส OTP เรียบร้อยแล้ว ตรวจสอบข้อมูลให้เรียบร้อย เมื่อเรียบร้อยแล้ว กดยืนยันข้อมูล ซึ่งผลการลงทะเบียนใช้งานในระบบเนี่ยเสร็จสิ้นแล้ว กดเข้าสู่ระบบ กดเข้าสู่ระบบสำหรับบุคคลทั่วไป ซึ่งเป็นแถบสีส้มสำหรับบุคคลที่ได้ลงทะเบียนใช้งานระบบ DOE e-Service เรียบร้อยแล้ว กดเข้าไปจะเจอหน้าลงชื่อเข้าใช้งาน กรอกชื่อบัญชีผู้ใช้งาน รหัสผ่าน กดเข้าสู่ระบบ กดยินยอมให้ใช้ข้อมูลชุดนี้ กดยินยอม เมื่อกดเข้ามาแล้วจะเจอหน้าต่างประมาณนี้ จะเจอชื่อของผู้ใช้บริการอยู่มุมบนด้านขวา เลือกขึ้นทะเบียนและรายงานตัวผู้ประกันตนกรณีว่างงาน จากนั้นสำหรับผู้ที่ใช้บริการณที่บ้านหรือสถานที่อื่นๆที่ไม่ใช่สำนักงานจัดหางานจังหวัด เลือกอันด้านบนก็คือกรณีใช้บริการจากที่บ้านหรือสถานที่อื่นๆที่ไม่ใช่สำนักงาน กดดำเนินการต่อ จะเจอหน้าจอประมาณนี้ คลิกปุ่มที่อยู่ด้านหน้าของโลโก้กรมการจัดหางาน เลือกคำว่าขึ้นทะเบียนว่างงาน กดปุ่มสีฟ้าสำหรับขึ้นทะเบียนว่างงาน โดยให้กรอกข้อมูลให้ครบทุกช่องนะคะ โดยเฉพาะช่องที่มีเครื่องหมายดอกจันสีแดงสำหรับบัญชีธนาคารได้ทุกธนาคาร ยกเว้นธนาคารออมสิน UOB และธกสเลือกตำแหน่งงานที่สนใจ สามารถเลือกตำแหน่งงานที่สนใจณปัจจุบัน หรือคล้ายกับตำแหน่งงานที่เคยทำมาก่อนหน้านี้แล้วก็ได้ กรอกประเภทของการจ้างงาน เงินเดือนที่ต้องการ เลื่อนลงมาด้านล่างจะเป็นกระบวนการสมัครงานสำหรับผู้ที่สนใจตำแหน่งงานที่มีการประกาศรับอยู่ สามารถคลิกคำว่าสมัครงานนี้ได้เลย แต่หากไม่สนใจเลื่อนลงมาด้านล่างสุด กดคำว่าไม่ประสงค์จะสมัครงานแล้วกดถัดไป มาถึงขั้นตอนสุดท้ายการกรอกอาชีพอิสระ สำหรับคนที่อยู่ในระหว่างว่างงานอยู่ให้เลือกคำว่าอื่นๆ แล้วพิมพ์คำว่าว่างงาน จากนั้นกดบันทึก กดตกลงค่ะ จากนั้นกดโอเคเมื่อบันทึกข้อมูลเสร็จเรียบร้อยแล้ว เมื่อขึ้นทะเบียนเรียบร้อยแล้วจะเจอตารางแบบนี้นะคะสำหรับการขึ้นทะเบียนครั้งแรกเนี่ยให้เลื่อนมาด้านขวาสุด เจอคำว่ารายงานตัว คลิกคำว่ารายงานตัว เมื่อรายงานตัวเสร็จแล้วจะเจอหน้าตาดังรูปก็คือคำว่ารายงานตัวสำเร็จแล้ว ซึ่งครั้งนี้จะเป็นการขึ้นทะเบียนผู้ประกันตนกรณีว่างงาน ถึงแม้จะมีการรายงานตัวแล้วจะไม่ได้รับเงินชดเชย เนื่องจากเป็นครั้งแรกสำหรับผู้ที่ลาออกจะสามารถรับเงินชดเชยได้ไม่เกิน 90 วัน โดยจะต้องรายงานตัวทั้งหมด 3 ครั้ง ส่วนผู้ที่อยู่ในกรณีถูกเลิกจ้าง จะได้รับเงินชดเชยไม่เกิน 180 วัน โดยต้องรายงานตัวทั้งหมด 6 ครั้งค่ะคำถามยอดฮิตเกี่ยวกับการขึ้นทะเบียนผู้ประกันตนกรณีว่างงาน มีระยะเวลาในการขึ้นทะเบียนรับเงินชดเชยหลังจากว่างงานหรือไม่อย่างไร สามารถแจ้งได้เมื่อนายจ้างแจ้งวันสิ้นสุดการทำงานในระบบของประกันสังคมเรียบร้อยแล้ว หรือภายในระยะเวลา 1 เดือนหลังออกจากงาน ถามว่าหลังจากนั้นได้ไหมได้ค่ะ แต่ขอไม่เกินระยะเวลา 6 เดือน ขึ้นทะเบียนขอรับเงินชดเชยครั้งแรกต้องมีเอกสารอะไรบ้าง การขอรับเงินชดเชยที่สำคัญคือ หน้าบัญชีธนาคารของตนเองได้ทุกธนาคาร ยกเว้น ธนาคารออมสิน ธกส และธนาคาร UOB เงื่อนไขในการจะขอรับเงินชดเชยกรณีว่างงานมีอะไรบ้าง แน่นอนค่ะว่าผู้ประกันตนตามมาตรา 33 จะต้องส่งประกันสังคมอย่างน้อย 6 เดือน หลังจากการขึ้นทะเบียนครั้งแรกแล้วดำเนินการอย่างไรคะ หลังจากการขึ้นทะเบียนแล้วรอ 1 เดือน แล้วรายงานตัวตามวันนัดในระบบ กรณีลาออกรายงานตัว 3 ครั้ง กรณีเลิกจ้างรายงานตัว 6 ครั้ง โดยสามารถรายงานตัวได้ในวันนัด หรือก่อนวันนัดได้ 7 วัน หลังวันนัดได้ 7 วันค่ะ สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่สำนักงานจัดหางานจังหวัดนครศรีธรรมราช ชั้น 1 ศาลากลางหลังเดิม ตรงข้ามธนาคารกรุงไทย หรือติดต่อสอบถามหมายเลขโทรศัพท์ 075-348-003 หรือ 086-478-1763 หรือสอบถามมาทาง LINE ID 086-478-1763 และ Facebook สำนักงานจัดหางานจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ